สวัสดีคนดูครับปาร์คนะครับนี่คือรายการปาร์คจะรีวิวทุกอย่างนะครับผมก็หลังจากที่ปาร์คได้ไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์ในวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมานะครับ ก็ ผ่านมาจะ 25 ปีแล้ว ตอนนั้นอายุแค่ 5 ขวบเท่านั้นเองที่จะไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์นั้นแค่อายุ 5 ขวบเองนะถือว่าผ่านมานานมากก็รู้สึก บอกตรงๆครับว่า เหมือนได้ คืนสู่เหย้า ดีกว่าเนาะก็จริงๆมันเป็นซับไทยแหละแต่ว่า ไม่ต้องอ่านครับเพราะว่า <laughs> จำบทพูดได้หมดมีบางอย่างที่ต้องอ่านมีบางประโยคที่ต้องอ่านนิดนึง รู้สึกตื่นเต้นครั้งแรกที่ไปดูก็คือแต่งเป็นแฮร์รี่เลยแต่งแบบชุดแบบเป็นเวทมนต์เลยไปดูก็รู้สึกแบบ โอ้โหตื่นเต้นมากที่จะได้กลับไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์ในสมัยก่อน ที่เราเคยดูในโรงอะเนาะตอนนั้นก็ยังไม่รู้ความหรอกครับไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์นี้คือยังไม่รู้ความเลยแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนได้คืนสู่เหย้าจริงๆเราได้เห็นศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ คนเดิมนะครับผมศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ศาสตราจารย์มักกอนนากัลรูเบีอัสแฮกริด เห็นแฮร์รี่พอตเตอร์ในวัยเด็ก รู้สึกดีใจมากแบบว่า บอกไม่ถูกดีกว่ามันรู้สึกดีเนาะเพราะว่า เราได้เห็นเราได้ดูหนังเรื่องแรกในชีวิตที่เราเคยดูในโรงหนังมาก่อน ก็ประทับใจมากนะครับก็พาเพื่อนไปดูคนหนึ่งด้วยก็สนุกดีเหมือนกันนะครับก็ไปดูครั้งแรกในโรงเลยแหละหนังเรื่องแรกที่ป๊าไปดูคือแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะครับก็รู้สึกประทับใจที่สุดแล้วไม่เปลี่ยนแปลงเลยประทับใจที่สุดแล้วก็ดีดีมากๆด้วย ในครั้งนี้นะเพราะว่าตอนเด็กเนี่ยเพราะว่าตอนเด็กก็ไม่สามารถจับใจความหนังได้มากเหมือนขนาดนี้ตอนนี้จับใจความได้เยอะเลย เหี้ยหาวซะงั้นกู คือแบบ ไปดูรอบเช้าที่ 11:30 นที่เมกาบางนานะครับก็ออกมาเกือบบ่าย 3พอดี ประมาณ 2:20 นก็จบแล้วหนัง ได้ เห็นชานชาลา9เศษ3ส่วน4ได้เห็นตรอกไดแอกอน ได้เห็นรถด่วนขบวนฮอกวอตส์ได้เห็น ทุกๆอย่างที่อยากเห็น ชอบคำคำหนึ่งมากของรอนเลยตอนที่เจอแฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้โหร้ายกาจชอบมากเลยคำนี้และตอนที่ดู ตอนที่แฮกริดพาแฮร์รี่ไปถอนเงินที่กิงกอตนะครับ รู้สึกว่า แฮกริดจะบอกว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัยเท่านี้อีกแล้วยกเว้นที่ฮอกวอตส์คำพูดที่ออกมาคือหรอภาคหนึ่งมีอะไรภาคหนึ่งมี ศิลาอาถรรพ์เอาหมาสามหัวไปอยู่ในฮอกวอตส์ภาคสองมีอะไรภาคสองมีงูบาซิลิสภาคสามมีอะไรเอาอาจารย์ศาสตราจารย์ที่เป็นมนุษย์หมาป่ามาสอนภาคสี่มีอะไรครับภาคสี่มี โหเฮียมีอะไรมีนางเงือกมีมังกรแต่มังกรคือเขาเอามาจากโรมาเนียเนาะ ภาคห้ามีอะไรอ่ะ ภาคห้าเอามนุษย์ป้า อัมริสมาสอนและเป็นอาจารย์ใหญ่ด้วยโอ้โหภาคหกสัตว์เจ้าอะไรวะผู้เสพความตายบุกโรงเรียนภาค7 7.2 นี่ก็คือสงครามฮอกวอตส์นะครับปลอดภัยเหี้ยๆเลยจริงๆปลอดภัยแบบบ้าๆเลยครับแบบปลอดภัยจริงๆครับ เหมือนไม่คืนสู่เหย้า จริงๆ สนุกมากนะครับ ไม่มี end credit นะ ไม่ต้องไปนั่งรอกันมันก็จำได้ว่ามันไม่มี end credit ไม่ต้องไปนั่งดูนะครับ มันสมัยก่อนมันไม่มี end credit หนังอ่ะ เออ ไม่ต้องไปนั่งรอกันนะครับ ก็หวังว่าน่าจะมีภาค 2 ภาค 3 ภาค 4 ภาค 5 ถึงภาคสุดท้ายมาให้ดู หวังว่าอย่างนั้นนะ อยากดูมากเลย โอเคครับ สุดท้ายนี้ไม่พูดอะไรมากครับ ก็รู้สึกประทับใจที่ได้กลับไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาอาถรรพ์อีกครั้งในรอบ 20 ปี ที่ได้กลับไปดูรู้สึก เหมือนได้ 14 อีกครั้งหนึ่ง เหมือนได้ย้อนวันวานอีกครั้งหนึ่งเลย รู้สึกโอ้ดีใจมาก และรู้สึกว่าคงน่าจะออกจากโรงแล้วล่ะ เร็วๆนี้ โอเคครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันเสาร์ครับ สวัสดีครับ